สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ดวงรายสัปดาห์วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม อ่ะ ขอหลับตาหยิบไพ่สามใบไพ่อยากบอกอะไรหลังสงกรานต์ผ่านไป อ่ะ The Lover แปดถ้วยและอัศวินขี่ม้าขาว แสดงว่าได้รับสิ่งใหม่ สัญลักษณ์ของไพ่ The Lover พระเจ้าให้กำเนิดอาดัมกับอีฟ การเดินทาง การเดินหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ใช่ อัศวินขี่ม้าขาว ข่าวดี ข้อเสนอและโอกาส แสดงว่ามันจะมีข้อเสนอ มันจะมีโอกาส มันจะมีข่าวดี เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ อนุมัติแล้ว ผ่านแล้ว สำเร็จแล้ว สอบสัมภาษณ์ไว้ รอเรียกทำงาน รอเรียกบรรจุ ได้รับข่าวดีตกลงเจรจาพูดคุยทำสัญญาทำธุรกิจส่งผลดีได้รับข่าวดีคุยได้มีข้อเสนอมีโอกาสดีๆเข้ามาและมองว่าเราเองก็พึงพอใจ สัญลักษณ์ของไพ่แปดถ้วยคือความชัดเจนกับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการ รู้ว่าอะไรใช่ รู้ว่าอะไรไม่ใช่ การหันหลังให้กับถ้วยแปดใบหมายถึงถ้าข้อเสนอนั้นไม่ดี มันไม่ใช่โอกาสที่ดีสำหรับเราหรือมันไม่เหมาะสมกับตัวเรา กล้าที่จะปฏิเสธ ไพ่ใบนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าดื้อจัง โง่จัง เอ๊ะ บ้าหรือเปล่า ไม่บ้า เรารู้ว่าเราชอบอะไร เรารู้ว่าเราเหมาะกับอะไร ถ้าสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ถ้าสิ่งที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่ หรือแม้แต่ความรักคนรักที่คบอยู่ไม่ใช่ เอาง่ายๆเลยนะ เหตุผลคือมันไม่ใช่ ทำไมถึงลาออกจากงานนี้ มันไม่ใช่ ทำไมถึงเลิกค้าขาย ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ก็หันหลังให้ แล้วอยากทำอะไรชัดเจนกับตัวเอง แล้วไปตามฝัน The Lover คือการได้รับโอกาส ผู้ใหญ่เมตตา การได้เปลี่ยนงาน การได้ย้ายสภาพแวดล้อม การได้ย้ายถิ่นฐาน การได้ย้ายที่อยู่ มันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ก็อาจจะทำให้เราได้รับความเมตตาเอ็นดู แล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี สุขภาพจิตก็จะดีตามมา เรื่องของความรัก ความรักเป็นจังหวะของเสน่ห์ ไพ่ใบนี้คือความน่ารัก ความกลุ้มกลิ่ม ความมีเสน่ห์น่าค้นหา ใครๆก็อยากคุยอยากเจรจา The Lover ก็เป็นไพ่เสน่หาอารมณ์ทางเพศเรื่องของเพศสัมพันธ์ สำหรับคนมีคู่ไพ่แบบนี้อาจจะไม่ส่งผลดีกับคุณสักเท่าไหร่ เพราะมันจะมีคนเข้ามาจีบคุณ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าคุณมีคู่มีแฟนอยู่แล้วต้องระวังความสัมพันธ์ทางกาย อารมณ์พาไป กิเลสตัณหาพาไป รู้จักปฏิเสธนะคะ หันหลังให้ปฏิเสธให้คุยกันเรื่องอื่นได้ แต่คุยกันเรื่องชู้สาวก็พยายามเลี่ยงๆไป จะได้ไม่มีปัญหาตามมาในภายหลัง ความมีเสน่ห์เนี่ยมันดีอยู่แล้ว แต่บางครั้งอะสำหรับคนมีคู่อะหนูอยู่ดีๆ หนูจะหาเหาใส่หัวเหรอลูกต้องระวังนะ แล้วก็ มันจะมีผลนะ กับเรื่องของอะไรที่จะได้มา เดี๋ยวรอดูในเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของคนที่โสด คนโสดอาจจะได้เจอคนที่ดี ที่ใช่ ที่ถูกใจ เอาแค่นี้เลยนะ ใช่และถูกใจคุยได้คบต่อ แต่อาจารย์ต้องเตือนอย่างหนึ่ง เพราะว่าไพ่ The Lover Lover มันเป็นความใคร่ ความอยาก ความต้องการมากกว่าเป็นรักแท้ หลายๆคู่อาจจะเริ่มต้นจากการเช็คของกันก่อน นอนด้วยกันก่อน อ่า เทสระบบกันก่อน เลิศไหม แซ่บไหม แล้วถ้ามันคุยกันได้ในระยะยาวก็ยิงยาวไปเลย แต่ถ้า มันแซบกันแล้วอะไรกันแล้ว แล้วรู้สึกว่า อ๋อ เบื่อละอาจารย์ มันไม่โอเค ไม่ใช่อ่ะ ก็เทบ้านใครบ้านมัน แค่นั้นจบ อาจารย์จะบอกว่ายังไม่ต้องจริงจังนะ ถ้าคิดจะแซบกันเป็นครั้งเป็นคราวก็แซบไป คนโสดอะนะ แค่รู้จักป้องกันเด้อ อ่ะ แล้วการเงินล่ะ มันเกี่ยวข้องกับอะไรกับเสน่ห์ของหนู The Lover เนี่ย อย่างแรกคือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ให้เงิน ให้งาน ให้โอกาส ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้ปรับเงินเดือนนะ อย่างที่สอง มีข้อเสนอดีๆทางการเงิน เสนอเงินเดือนให้ เสนอขั้น เสนอตำแหน่งให้ เราเลือกได้ เราต่อรองได้ อย่างที่สอง อันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวอย่างเดียวเลย เอาของขวัญ เอาของรางวัล เอาของมีค่ามาให้เรา ซื้ออันนั้นให้เรา พาเราไปเลี้ยง พาเราไปกิน ก็เป็นลาภปาก ประหยัดเงินด้วย ได้ของที่อยากได้โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แต่ก็จำไว้ว่าของฟรีไม่มีในโลก แต่โชคลาภของคนวันศุกร์เนี่ย จะมาในลักษณะนี้แหละ ถ้าจะซื้อหวยนะ ก็มีคนเอามายัดใส่มือให้ ไม่ต้องซื้อเอง หยิบเลย มาหยิบให้หนูเลย อะไรอย่างเงี้ย เลขเด่นเลขมงคล สี่แปดแปดสี่ เลขเด่นเลขมงคล สี่แปดแปดสี่ และ หกแปด แปดหก นะ มีอยู่สองเลขนะ สี่แปด กับ หกแปด นะ ก็ไปวัดดวงกันเอา ส่วนเรื่องของรายได้ที่คาดหวังสำเร็จสมหวังดังใจ การเจรจาเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์สำเร็จสมหวังดังใจ มีค่าใช้จ่ายจากการเดินทางเล็กน้อย แต่ก็ยังมองว่าได้ผลประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์ เป็นจังหวะนาทีทอง น้ำขึ้นรีบตัก เสน่ห์ดี เจรจาเด่น ค้าขายได้ รีบปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ปิดการขาย รวยรวยรวยค่ะ ส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะ ก่อนที่จะไปเรื่องของ สุขภาพอาจารย์ขออ่ะโฆษณาประชาสัมพันธ์ เสน่ห์แรง เสน่ห์ดี น้ำขึ้นรีบตัก บูชาหน้ากบาทนะ หน้าเกี้ยวหน้ากบาทเสริมดวงค่ะ เสริมดวงเสน่ห์ เสริมดวงเมตตาผู้ใหญ่รัก เมตตาเอ็นดู เทวดาเมตตาเอ็นดู เสริมความรักความสามัคคีในหมู่คณะ การทำงานการค้าการขายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงาน เสริมเสน่ห์สำหรับคนโสด และเสริมความรักสำหรับคนมีคู่ รักยังไงอาจารย์ ก็รักกันกอดกัน จิตใจหนักแน่นมั่นคง เห็นไหมรัดกันไว้ กอดกันไว้ ไม่นอกใจ ไม่หวั่นไหว ในสถานการณ์แบบนี้ต้องหนักแน่น ต้องมั่นใจ ต้องกอดกันให้แน่นนะ ถึงบอกว่าบูชาแล้วดี ส่วนเรื่องของการเงิน บูชาแล้วเนี่ยเก็บเงินอยู่ คือสำหรับใครที่เก็บเงินไม่อยู่ มีกินเท่าไหร่ก็จ่ายออกหมด ได้มาเท่าไหร่ก็กินหมดใช้หมดบูชาแล้วดี สำหรับคนเก็บเงินไม่อยู่นะ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดี ใครอยากได้ชุดนี้แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลย สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทาง ย้ำ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทาง สุขภาพระวังเรื่องของมดลูก รังไข่ อวัยวะเพศ ต่อมลูกหมากนะ คุณผู้ชายก็ต้องระวังกระเพาะปัสสาวะด้วย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ระบบสืบพันธุ์ต้องระวัง ใครอยากเสริมเสน่ห์เสริมดวงช่วงนี้ บูชาพระด้วยดอกไม้ และบูชาเทพด้วยดอกไม้ ย้ำว่าต้องมีกลิ่นหอม ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้มีเสน่ห์ มีกินมีใช้ ร่ำรวยได้รับข่าวดี ใครจะเช็คดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซี ทักแชทมาได้เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีค่ะ